วิวัฒนาการไร้ขีดจำกัดเริ่มจากศูนย์ตอนที่ ยี่สิบห้า แปลกจัง ทำไมน้ำถึงทะลุตัวฉันได้ หรือว่านี่จะเป็นพลังพิเศษของฮันฮัน ขอมือเธอหน่อยสิ นอกจากน้ำจะทะลุผ่านไปได้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอย่างอื่น เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ฉันจะช่วยเธอตรวจดูร่างกายเองว่าตรงอื่นน้ำจะทะลุผ่านได้ด้วยหรือเปล่า อ่ะ อืม สะเซียวเฉิน อีกนานหรือเปล่า ลองดูสามรอบแล้วร่างกายก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีแค่เธอคนเดียวที่มีพลังแบบนี้นะ งะงั้นเหรอ เซียวเฉิน นายว่าที่ฉันกั้นปัสสาวะไม่อยู่ตั้งแต่เด็กจนโต จะไม่ใช่เพราะว่าส่วนอื่นในร่างกายของฉันก็ถูกน้ำทะลุผ่านได้เหมือนกันงั้นเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากสาเหตุนี้นะ ครั้งหน้าที่เธอรู้สึกว่ากั้นไม่อยู่แล้วก็อย่าลืมบอกฉันด้วยล่ะ เธอจำความรู้สึกนี้ไว้เองนะ ดูว่าตามร่างกายมีที่ไหนให้ความรู้สึกเหมือนกับที่ฝ่ามือหรือเปล่า ฉันเกือบจะเคลิ้มตามกลายเป็นในโรคจิตไปแล้ว แบบนี้ฉันก็ไม่ใช่สาวน้อยไร้ประโยชน์แต่เป็นผู้มีพลังพิเศษเกี่ยวกับน้ำ บางทีอาจจะมีสักวันหนึ่งที่พลังของฉันถูกพัฒนาจนเต็มที่ ฉันก็จะสามารถยืนอยู่เคียงข้างเสี่ยวเฉินกลายเป็นอีกครึ่งหนึ่งที่เหมาะสมกับเขาที่สุดได้แล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ผมต้องการเนื้อของนกอินทรียักษ์หนึ่งร้อยจิน ให้ส่งตามที่อยู่นี้นะครับ ดะได้ค่ะ เป็นเขาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นคุณชายจากตระกูลไหนกันนะ ที่ใช้เงินได้เยอะขนาดนี้กัน รบกวนให้คะแนนรีวิวดีๆกับบริการของฉันด้วยนะคะ พอดีเลยค่าต้นฉบับเมื่อเช้าได้มาประมาณแสนสองรวมๆแล้วในมือน่าจะมีอยู่ประมาณสองแสนหนึ่งซื้อเนื้อนกอินทรียักษ์สักร้อยจินก็คงจะพอ ไหนดูซิว่าการเปิดสมุดภาพของมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ฉันบ้าง คุณได้กลืนกินแก่นแท้แห่งชีวิตของนกอินทรียักษ์ สมุดภาพนกอินทรียักษ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเปิดสมุดภาพนกอินทรียักษ์ได้สำเร็จได้รับคุณสมบัติสิ่งมีชีวิตในตาแห่งท้องฟ้า ในตาแห่งท้องฟ้าขอบเขตการมองเห็นและการจับการเคลื่อนไหวของสายตาคุณได้รับการพัฒนาเป็นอย่างมาก สายตาของนกอินทรีนี่มันดีจริงๆเลยฮะ เมื่อเร็วๆนี้ผู้ประสานยีนขั้นสามคนหนึ่งเกิดกลายพันธุ์ในที่สาธารณะ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายร้อยคน การหลอมรวมยีนเป็นหนทางที่ผิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีเพียงปีศาจเท่านั้นที่โหยหาการกลายร่างเป็นมนุษย์ ไม่มีใครอยากกลายเป็นปีศาจหรอก ขอเพียงแค่หาวิธีที่ถูกต้องเพื่อพัฒนาศักยภาพแฝงของมนุษย์ ก็สามารถวิวัฒนาการไปสู่สิ่งมีชีวิตระดับสูงได้เช่นกัน นั่นน่ะมันเรื่องเพ้อฝันทั้งนั้นในระยะนี้ถ้าไม่พึ่งพาผู้หลอมรวมยีน หรือว่าจะให้พึ่งพาพวกนักสู้โบราณอย่างพวกคุณกัน ที่แม้แต่กระสุนก็ยังกันไม่ได้ ไปต่อต้านสัตว์อสูรต่างดาวอย่างนั้นหรือ ว่ากันตามจริงผู้หลอมรวมยีนก็เหมือนระเบิดที่ควบคุมไม่ได้จริงๆนั่นแหละ พอเกิดการกลายพันธุ์เมื่อไหร่ก็คือหายนะครั้งใหญ่เลย กังวลเกินเหตุไปแล้ว ทางการควบคุมเรื่องนี้อย่างเข้มงวด โอกาสเกิดมันน้อยมากๆนะ แทนที่จะกังวลเรื่องการกลายพันธุ์สู้กังวลเรื่องการสืบทอดทายาทของผู้หลอมรวมยีนดีกว่า ก็พวกเขาน่ะสูญเสียความสามารถในการสืบพันธุ์ไปหมดแล้วนี่นา นั่นสินะเพราะถึงกับต้องรีบเก็บสะสมเอาไว้เยอะๆก่อนที่จะหลอมรวมยีนหรือไม่ก็รีบหาคู่แล้วมีลูกซะก่อน
อ้าวเสี่ยวเฉินกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอนี่พวกเราพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าลูกไปเนี่ย
เสี่ยวเฉินกลับมาแล้วก็มากินข้าวกันก่อนเถอะพรุ่งนี้ที่โรงเรียนเราจะมีการแข่งขันนักร้องประจำโรงเรียนฮันฮันก็สมัครเข้าร่วมด้วยจริงงั้นเหรองั้นพวกเราทั้งบ้านต้องไปให้กำลังใจฮันฮันที่งานหน่อยแล้วล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วฮันฮันก็เหมือนลูกสาวของฉันคนหนึ่งเลย
ครับ เซินชิงฮันเธอเก่งที่สุด
เสี่ยวเฉินนายมองฉันไม่กระพริบทำไมกันล่ะ
ก็เพราะว่าเธอน่ารักดียังไงล่ะ
ทั้งสองคนโชว์หวานกันเสร็จหรือยังจ๊ะจะฉันก็แค่เห็นว่าเสี่ยวเฉินแต่งหน้าเก่งก็เลยให้เขาช่วยเท่านั้นเองไม่ได้โชว์หวานซะหน่อยฉันเข้าใจเป็นสามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันกันแล้วยังจะมาเล่นรักใสๆอะไรกันอีก
ผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้ามีทักษะเยอะก็ไม่เสียหายอะไรนี่นา
ฉันก็ไม่อยากมาเป็นกอขอคอขัดพวกเธอหรอกนะแต่แค่จะมาบอกว่าอีกแค่สองคนน่ะก็จะถึงตาพวกเราขึ้นเวทีแล้วรู้แล้วนะ
งั้นฉันจะไปส่งเธอเตรียมตัวข้างนอกนะ
เสี่ยวเฉินฉันฉันกั้นไม่อยู่อีกแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับจบลงไปเรียบร้อยนะครับหวานฉ่ำเลยนะครับสรุปเป็น love comedy ใช่ไหมครับส่วนความแข็งแกร่งพระเอกก็กำลังพัฒนาต่อไปนะครับเรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ